เวลาเท่าไหร่นะคุณโยมนะอ่า ถอดรองเท้าก็มากราบพระตั้งสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีกัน
สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมากราบนมัสการ บนยอดเขาคิชฌกูฏกันนะครับตอนที่ผมเดินทางมาถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับคนก็
อ่าก่อนจะเดินทางขึ้นไป ดอยพระบาท เปรียบเสมือนขึ้นบันไดขั้นแรกนะคุณโยมนะ เราจะขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเราก็ต้องขึ้นขั้นแรกกันไว้ก่อนคุณโยม
จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่จุดสังเกต มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับเวลาคนเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ก็ขอช่วยเชิญชวนคุณโยมนะ รถเราวิ่งกลางคืนคุณโยมนะ
เขาจะ เดินทางขึ้นบนยอดเขาคิชฌกูฏทันทีนะครับ
เราตั้ง ตั้งใจตั้งใจกัน
ไม่ได้พักผ่อนนะครับหรือถ้าใครที่บอกว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็พักผ่อนกันได้นะครับ
สร้าง ดี มาทุกไทย
ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินไปณจุด จำหน่ายตั๋วนะครับผมอ่ะผมลืมบอกไปนะครับเขาคิชฌกูฏปีหกเจ็ดนี้นะครับผมเปิดตั้งแต่สิบ กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่เก้าเมษายนนะครับ
แม่มตังค์ซื้อตั๋ว
เดินทางกันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับนักแสวงบุญนะครับตอนที่ผมหรือวันที่ผมเดินทางมานะครับผม ก็จะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงกับอ่าวันศุกร์นะครับวันศุกร์แต่ถ้าเป็นวันคืนวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคนจะเยอะมากๆเลยนะครับหรืออ่าช่วงเช้าวันเสาร์อย่างเงี้ยครับคนจะเยอะมากๆเลยนะครับพอเราเดินมาแล้วนะครับก็จะต้องนะครับมาซื้อตั๋วนะครับตรงที่ผมกำลังมาซื้อตั๋วนะครับเป็นจุดขึ้นรถวัดพลวงนะครับจะมีอยู่สองจุดนะครับจุดขึ้นรถจุดขึ้นรถวัดพลวงและจุดขึ้นรถวัดกระทิงนะครับ
ไปซื้อตั๋วเลย นับคน
ผมเดินทางมาขึ้นรถที่จุดขึ้นรถวัดพลวงนะครับผมถ้าขึ้นรถนะครับผมสองร้อยบาทนะครับทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับย้ำว่าถ้าขึ้นรถนะครับสองร้อยบาทต่อคนนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับ อ่า ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับผมสองร้อยบาทนะครับตอนนี้ก็กำลังซื้อตั๋วนะครับตอนที่ผมมานะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมเดินทางมาถึงประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับคนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมมาถึงเนี่ยมีคนที่ อ่าขึ้นไปแล้วค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าตรงจุดจอดรถนี่เต็มไปหมดแล้วนะครับผมผมเดินทางมากว่าจะได้ที่จอดรถก็ ค่อนข้างจะนานเลยนะครับต้องเข้าไปต่อคิวนะครับผมแล้วก็ไปตามจุดอ่าจอดรถนะครับที่เขากำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังซื้อตั๋วนะครับผมเพราะว่าเรากำลังจะเดินทางไปด้านบนนะครับอย่าลืมนะครับผมใครที่เดินทางมานะครับ สามารถขึ้นรถไปบนยอดเขาคิชฌกูฏได้สองจุดนะครับตรงจุดวัดพลวงนะครับหรือตรงจุดวัดกระทิงนะครับแต่ว่าถ้า มาตรงจุดวัดพลวงตรงนี้นะครับก็จะ ถึงตีนเขาแล้วนะครับผมก็คือนั่งรถไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับแต่ถ้าวัดกระทิงก็ ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะไกลกว่านะครับผมแต่ค่าบริการตรงจุดวัดกระทิงผมผมไม่แน่ใจนะครับว่าค่าบริการจุดขึ้นรถตรงวัดกระทิงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตรงคิวรถวัดพลวงสองร้อยบาทนะครับ ทั้งขึ้นและลงนะครับขาขึ้นนะครับเราไม่ต้องนำบัตรให้กับ คนขับรถหรือพนักงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เรานำบัตรนะครับ หรือซื้อบัตรมาแล้วนะครับ ก็ขึ้นรถได้เลยนะครับ ขาลงนะครับที่ต้องใช้บัตรนะครับ ยื่นให้กับพนักงานด้านบนตอนขาลง ขาขึ้นไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ ร้านค้านะครับ ขายของกินนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เรียกว่าไม่ปิดนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเดินทางมาถึงแล้วบอกว่าอยากจะพักผ่อนก่อนก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าใครที่พร้อมร่างกายพร้อมก็ เดินทางขึ้นได้เลย ตรงนี้ก็เป็นคิวรถวัดพลวงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอบัตรนะครับ ซื้อบัตรอยู่นะครับ ผมตอนนี้กำลังจะเดินทาง
ขึ้นเลยปะ
ขึ้นไปนะครับ ผมตอนนี้ได้บัตรแล้วนะครับ
เฮ้ย ฮะ
เดี๋ยวผมจะเดินทางขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ บัตรคิวรถวัดพวงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะไปเลยเลยครับผม
เฮ้ยเราต้องมีของใครของมันเปล่าเวลาลงหรือว่าลงลงได้เลย ไม่ต้องมีบัตร
ที่เห็นนี้นะครับ ก็เป็นรถที่จอดรอนะครับ ถ้าเรามาเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะประมาณสิบคนนะครับ
ลงต้องมีตั๋วเปล่า
เราก็ขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยนะครับ
อ๋อใช้ตอนลงโอเคโอเค
แต่ถ้าใครที่มาหนึ่งคนสองคนนะครับ
ไว้ใช้ตอนลง โอเค
รถคันไหนว่างยังไม่เต็มนะครับ ก็ขึ้นไปได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอนะครับบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องรอนะครับ
อ๋อ โอเคเอาไปคนละใบสองใบ
ผมเพราะว่าถ้าคุณรอนะครับ ตามคิวมันอาจจะนาน เพราะบางคนอาจจะ
มาของเราสองใบ
ได้คิวแล้วเดินไปตรงนู้นตรงนี้นะครับ ผมถ้ารถคันไหนว่างเราขึ้นได้เลยครับ ไม่ต้องรอคิวอะไรเลยนะครับผมแต่ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับ
เฮ้ยใครพร้อมก็บอกไปนู้นเลย ไปกลุ่มเราขึ้นรถคันเดียวไปเลย
ว่าณช่วงเวลานั้นรถคันนั้นเต็มหรือเปล่านะครับ
เอ้า
แต่ถ้ามาเป็นหมู่คณะนะครับ
อ๋อ
ผมมาห้าคน
ไปไปไป
สิบคนอะไรประมาณนี้นั่งรถคันเดียวกันได้เลยนะครับ อย่างที่ผมมานะครับประมาณ
เฮ้ยของของผม
สิบคนนะครับผมก็
ขึ้นคันเดียวเลย
ขึ้นรถคันเดียวกันไปเลยนะครับ ผมไม่ได้ขึ้นไปกับคนอื่นนะครับ หรือกลุ่มอื่นนะครับ ผมขึ้นไป อ่าคันเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะขึ้นนะครับ
ไปเลย
เดินทางไปด้านบนแล้วนะครับผมซึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นั่งนี่ อ้า
อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะครับ
เออนั่งหน้าไวๆแล้วไว้เหอะ
ตอนขึ้นกลางคืนให้ชมนะครับ เพราะว่าหลายท่านนะครับ ผมก็อาจจะเคยเจอคลิปหรืออาจจะเจอข่าวนะครับว่าอ่ารถอ่าขึ้นไปแล้วมีความน่ากลัวนะ อะไรแบบนั้นบางคนก็อาจจะไม่กล้ามา เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ผมไปชมกันด้านกลางคืนบ้าง หรือตอนกลางคืนกันบ้างนะครับ ผมว่าน่ากลัวไหมนะครับ แต่ถ้าคนที่น่ากลัวคนที่กลัวนะครับ ผมผมแนะนำนะครับ ให้นั่งด้านในนะครับ เพราะว่า
ที่แล้ว
อ่าเราอาจจะ
อ๋อวันนี้เมื่อปีที่แล้วพิงบอก
ยังไม่เคยมามาเป็นครั้งแรกนะครับผมอะไรแบบนี้นะครับจะมีที่จับที่
เฮ้ยแต่วันนี้ปีนี้ขึ้นเร็ว
แต่ปีแล้วเรามานอนก่อน
เกาะนะครับผมหน่อยนึง
ทุกปีแล้วขึ้นตีห้าปีนี้ขึ้นตีหนึ่ง
แต่ถ้าใครที่นั่งข้างหลังนะครับ ก็
ไม่เคยเลยหนูมาสี่ปีไม่เคยขึ้นตีหนึ่ง
ก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้เนาะก็ได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ
นอน
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงรถโยกหรือ
ครับ
รถไต่ในที่สูงชัน
ครับ
แต่ขากลับ
นิดนึงนะครับ ก็อาจจะ
มึงขับ ซื้อมึงขับรถ
อันตราย ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางออกมาจากจุดคิวรถวัดพวงแล้วนะครับ เพราะว่ารถที่ผมเดินทางขึ้นมานั้นนะครับ
อ๋อฟิลไปเล่นเดอะเบิร์
อ่าเรียกว่ามาเป็นหมู่คณะนะครับสิบกว่าคนหรือสิบคนประมาณนี้ก็ออกมาแล้ว
ปีนี้ไว้เขารีบขึ้นนั่งหน้าทุกปีเขาอยู่
แต่สำหรับคันที่จอดอยู่ตรงนั้นยังไม่ออก
ปีนี้เขารีบ
ทำไมอ่ะ
มาท่านจะสังเกตได้นะครับเพราะว่าอันนั้นเขารอให้รถเตรียมก่อนนะครับผม
ปีมันไปนั่งท้ายตัวเล็กมันแทบจะหล่น
อ๋อ
นี่ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ ถ้าใครที่เคยมาแล้วก็จะรู้นะครับว่าเป็น
ไปเลยรถซิ่ง
เหมือนกับอ่างเก็บน้ำนะครับผม ก็จะมีไฟนะครับส่องสว่างไม่น่ากลัวนะครับอย่างที่คิดนะครับผมกลางคืนขึ้นได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่า ถ้าเราขึ้นกลางคืนจะดีอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราเดินด้านบนเนี่ยจะไม่ค่อยเหนื่อยมากนะครับ ด้วยอากาศเย็นนะครับ
เออ
แล้วก็
จบก็ลืม
บวกกับเราเดินนะครับ มันก็จะเหมือนกับผ่อนความเหนื่อยล้าลงไปได้ แต่ถ้าเรามากลางวันก็ได้นะครับ ไม่ได้บอกไม่ได้ได้นะครับ แต่ว่าก็จะเหนื่อยล้ามากกว่ากลางคืนนะครับ
อืมถึงนู้นก็วันอาทิตย์อะ
แต่ก็ต้องพร้อมด้วยนะครับ ในการ อ่าเรียกว่าอดนอนแล้วก็ขึ้นไหวนะครับ ผมเพราะว่าถ้าเราขับรถมาไกลๆนะครับ ผมเราขึ้นไปเดินด้านบนก็ต้องใช้พละกำลังสักเล็กน้อยนะครับ
ไปลงอีกวันอาทิตย์แหละ
ผมอ่ะตอนนี้นะครับ ผมก็เดินทางนะครับ
เอ้ยลงไม่เอาแล้วลงรถแล้ว
มาถึงบริเวณสันเขื่อนแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นสันเขื่อนนะครับ ถ้าใครที่เคยมา
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเวลา
กลางวันนะครับ มากลางวันตรงนี้จะเป็นสันเขื่อนนะครับ ผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรถจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับสำหรับการเดินทางมาเขาคิชฌกูฏในครั้งนี้นะครับ
นั่งหน้า
ก็ได้มากับญาติพี่น้องนะครับ ประมาณสิบคนนะครับ
เฮ้ยเราต้องเสียค่าเข้าอุทยานอีกนะ
ให้เตรียมเงินนะครับการขึ้นเขาคิชฌกูฏก็จะมี
เตรียมตังค์ไว้อ่ะ
ค่านั่งรถนะครับ รถที่เขาไว้บริการนะครับสองร้อยบาทต่อคนสำหรับเด็กไม่เสียนะครับผมเด็กไม่เสีย
ครับอันนี้คือทอดเดียวแล้วครับ
และจะมีค่า
ครับ
เราเก็บบัตรเราเก็บบัตรไว้จ่ายขาลง
เข้าอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏอีกคนละสี่สิบบาทนะครับ
อันนี้ขึ้นทอดเดียวแล้วครับไม่ต้องสองทอด
ผมรวมเป็นสองร้อยสี่สิบบาทนะครับเห็นไหมครับผมรถก็จะขึ้นและลงนะครับ ตลอดเส้นทาง เดี๋ยว อ่าท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่ารถลงและขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า อ่ะแค่นี้นะครับ จริงๆแล้วมีเยอะมากเลยนะครับ ผมรถนะครับ ที่ขึ้นนะครับ ยิ่งใกล้วันปิดเขาเนี่ยโอ้โหเรียกว่า คับคั่งกันเลยทีเดียวตรงนี้นะครับจะเป็นจุด
พัฒนาได้
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องเสียค่าเข้านะ
อ่าของอุทยานแห่งชาตินะครับ ที่จะเก็บ
ค่าอุทยาน
ค่าบริการนะครับ คนละสี่สิบบาท
ไม่ได้ตรวจบัตรเสียค่าอุทยาน
เข้าอุทยานแห่งชาตินะครับผมตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับผมเป็นอ่าพนักงานนะครับของอุทยานแห่งชาตินะครับ เขาจะเก็บค่าบริการนะครับ คนละสี่สิบบาทนะครับ
เก้าคน
ผมก็เตรียมเงินให้พร้อมนะครับ เนี่ยครับ คนละสี่สิบบาทนะครับ เรามากันกี่คนก็
เก้าคน
จ่ายไปนะครับ เด็กไม่เสียนะครับเด็กอ่าประมาณสัก
ยี่สิบเป็นสิบคน ป้าติ๋มอายุเท่าไหร่
ไม่เกินปหกอะไรเงี้ยครับ ผมไม่เสียนะครับ แต่ถ้าเกินจากปหกผมไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าไม่เกินปหกก็
ป้าติ๋มหกสิบ แล้วเหลือ แปดคน
อ่าไม่เสียนะครับผมนะครับ
เป็นเท่าไหร่
ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ เรากำลังจ่ายเงินนะครับ คนละสี่สิบบาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ขึ้นลงนะครับ ย้ำนะครับว่าเราไม่สามารถนำรถส่วนตัวเราขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าด้านบนจะ
แล้วนี่หนูเรียกอะไร
เป็นทางที่ค่อนข้างจะลาดชันนะครับ เราก็จะต้อง อาใช้บริการรถ ของอา
<laughs> เงินรู้สึก
ทาง จุด ให้บริการนะครับเอาละครับผม
เดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็มาแล้ว
ชำระเงินเรียบร้อยแล้วเราก็ไปรับชมบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยว
เดินทางขึ้นเขาคิชฌกูฏตอนกลางคืนกันนะครับ
เออ
ถ้าจากจุด
นั่งหน้าด้วยความห้าวมึงอ่ะ
ตรงนี้นะครับก็คือจุด ชำระค่าผ่านทาง ของอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็จะไปอีกประมาณ
ลากแล้ว
ห้า นาทีนะครับ ก็จะถึงยอดเขานะครับ
ลากแล้ว
อันนี้ก็คือ
ยังเดี๋ยวข้างบนน่ะ
ขึ้นอยู่กับว่ารถด้านบนติดด้วยหรือเปล่า หรือรอรถสวนขึ้นสวนลงหรือเปล่า เห็นไหมครับผมมีรถวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลานะครับผม แต่กลางคืนนะครับ เขาจะไม่เปิดไฟแบบปกติกันนะครับ
เมื่อวานตอนเย็น
โอ้โหว่าตัวเย็น
เขาจะเปิดเฉพาะไฟ เขาเรียกอะไรนะ ไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ หรือไฟตัดหมอกเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าถ้าบางคันขึ้นไฟสูงมันจะไปแยงตาคันคันลงนะครับ คันลงลงมาก็จะมาแยง
นี่ไง
ลูกลังไหลตึก
ตาคันขึ้นอะไรแบบนี้เขาจะเปิดเฉพาะไฟสปอตไลท์นะครับ
ลูกลังแล้วไง
ที่อ่าเป็น
ลูกลังแล้วไง
เขาเรียกอะไรนะ
อะไรมึงว่า
ไฟตัดหมอกอ่ะโอเคครับไฟตัดหมอกนะครับนอกแบบนี้นะครับผมเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ เดินทางมาแล้วนะครับ แต่ว่าสังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะมืดหน่อยเพราะว่ายังไม่มีรถสวนขึ้นสวนลงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะสังเกตดูนะครับ ถ้าไปอีกระยะหนึ่งเนี่ยรถจะขึ้นและลงนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า อ่าก็มีผู้ที่เดินทางขึ้นไปแล้วนะครับ ตั้งแต่อาจจะเป็นทุ่มสองทุ่มหกโมงเย็นนะครับ เพิ่งจะลงอันเนี้ยแบบนี้ครับเห็นไหมครับ
โห รถ
ลงกันมาเป็นสายเลยนะครับ
รถ
ผมเห็นไหมครับผม
รถลงมาบานเลยอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือขาลงนะครับ ลงกันมาเยอะมากนะครับ ผมเนี่ยครับ ทั้งขึ้นและลงเลยนะครับ ผมใครที่
ว้าวนี่ไงคนเดินขึ้น
อ่า ยังไม่เคยมาก็ให้นะครับอ่ามีผู้แสวงบุญ
ใครอยากเดินขึ้นนั่นน่ะเมื่อกี้เนี่ย
เออเหงื่อแตก
เดินขึ้นไปก็มีนะครับ
เออ
ผมแต่สมัยนี้ค่อนข้างจะน้อยแล้ว สมัยก่อนเนี่ย
อ๋อเออถ้าอย่างนั้นก็ว่าไป
เดินขึ้นกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ สมัยนี้ เดินกันค่อนข้างจะน้อยแล้วนะครับ ผมเคยมานะครับ ปีที่แล้วผมก็มานะครับ ตอนช่วงโควิดผมก็มานะครับ ผมมาแทบทุกปีเลยนะครับ เพราะว่า ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับ เราก็มาขอพรนะครับ แล้วก็ มากราบสักการะบูชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาขอพรกันนะครับ ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งนะครับ ผมขากลับเราก็แวะเที่ยวระยองจันทบุรีอะไรได้ด้วยนะครับผม ตอนนี้จะดูมืดๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นกลางวันนะครับ จะดู อ่าเหมือนกับน่ากลัวนิดนึงนะครับ ผมบอกเลยนะครับ กลางวันเหมือนจะน่ากลัวนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ กลางคืน ผู้ที่ขับรถนะครับ เขาก็เชี่ยวชาญนะครับผม เชี่ยวชาญนะครับนี่สังเกตดูนะครับ จะมีรถวิ่งขึ้นแล้ววิ่งลงตลอดเวลานะครับคันที่ผมขึ้นนะครับ มันจะมีช่วงเว้นระยะนิดนึงนะครับ ผมก็อาจจะไม่เห็นคันหน้าสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะเห็น อ่าขาลงนะครับ เยอะนะครับ สังเกตดูตอนนี้ขาลงจะเยอะมากนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่ขึ้นไปตั้งแต่ประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยลงนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมว่าเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่าเรามาถึงเราต้องรออะไรไม่ใช่นะครับ ผมเราขึ้นได้เลยนะครับ เตรียมพร้อมร่างกายนะครับ ซื้อตั๋ว สองร้อย บาทนะครับ ตรงจุดวัดพลวงก็ขึ้นได้เลย แต่ว่าตรงจุดวัดกระทิงผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าค่าตั๋วเท่าไหร่ ถ้าใครที่เคยเดินทางมาแล้วก็อ่าบอกหน่อยนะครับ ว่าอ่ะเห็นไหมครับผมด้านหลังมีรถตามมาแล้วนะครับ ผมมีรถตามขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนมันจะขึ้นเป็นเป็นสองสองกระทอกหรือสองระลอกนะครับ ก็คือขึ้นมาจุดหนึ่งนะครับ ซื้อตั๋วใหม่แล้วขึ้นไปอีกจุดหนึ่งแต่สมัยนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ สมัยนี้คืออ่าเรียกว่าขึ้น หรือซื้อตั๋วที่เดียวครั้งเดียวนะครับ ผมถึงถึงยอดเขาคิชฌกูฏตรงตรงจุดลานอ่าด้านบนเลยนะครับ แล้วก็เดินเท้าต่อไปนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะสังเกตดูนะครับ ไม่ค่อยมีรถสวนลงมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็จะเป็นในช่วงที่อาจจะเป็นเขาเรียกว่า รอยต่อนะครับอ่ะเห็นรถข้างหน้าแล้วเห็นไหมครับผมรถข้างหน้า ก็จะมีขึ้นนำเรามานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ตามเขามาทันแล้วนะครับผมเนี่ยครับ เห็นไหมครับผม ก็จะเนี่ยเรากำลังใกล้ถึงแล้วเห็นไหมเห็นไฟข้างหน้าไหมครับผม คือถ้าบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะกลางคืนมันมันไม่ค่อยเห็นอะไร มันก็ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าใครกลัวเนี่ย บางจุดบางช่วงผมบอกเลยนะครับ ทางค่อนข้างจะชันนะครับ แต่ว่ารถขึ้นไหวแน่นอนครับเขาจะเป็นรถโฟร์วีลนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เขาจะจอดรอนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทางตัดกันนะครับผม
โอ้ยรถรอลง รอลงเพียบเลย
เวลาขึ้นนะครับ จะสังเกตดูนะครับผมรถจะอยู่รอบนอก แต่ถ้าลงรถจะอยู่รอบในนะครับ เพื่อว่าการอุบัติเหตุนะครับ
โอ้
มันก็เป็นเรื่องของเทคนิคการขับรถสังเกตดูดีๆนะครับ
รถ รถรอลงหลายคันเลยอะดูดิ โอ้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 
นี่ครับทางรถลงเขาจะอยู่ด้านในเห็นไหมครับ
บานเลย
รถขึ้นจะอยู่ด้านนอกนะครับผมแบบนี้นะครับผมก็จะต่อแถวกัน ตอนนี้จะสังเกตอย่างหนึ่งลงจะเยอะกว่าขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณสักหกโมงเย็นสามทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืนอ่ะสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ เพราะว่าจากที่เราเดินทางจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ย มันประมาณเท่าไหร่ก็คือประมาณสักจากจุดวัดพวงเนี่ยนะครับ ผมประมาณสักอ่าไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับ แล้วเราก็เดินขึ้นไปตรงจุดบนยอดเขาอีกนะครับ ประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับ ลงมานะครับ บวกลบก็ประมาณสักอ่ สามถึงสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าแบบว่าเราไม่ได้พักนานนะ ก็คือเดินอ่านั่งรถ แล้วก็เดินขึ้นนะครับกราบไหว้เสร็จก็เดินลง แล้วก็มานั่งรถลงไปถึงด้านล่างก็ประมาณสี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครที่อ่า ขึ้นไปแล้วนะครับ พักเป็นระยะระยะนะครับ แล้วไปถึงด้านบนก็อยู่อยู่นานนิดนึงอะไรแบบนี้ก็จะจะเป็นใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ขึ้นแล้วลงเลยนะครับ ก็จะประมาณเวลาประมาณสักสามสี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ผมก็ลงมาถึงด้านล่างตรงจุดขึ้นรถวัดพวงเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ก็จะสังเกตนะครับ ผมถ้ากลางคืนเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่ามันไม่ได้เห็นวิวทิวทัศน์ข้างทางมากนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางวันมันจะดูหวาดเสียวนิดนึงนะครับ ใครที่เดินทางมาถึงนะครับ ในช่วงกลางคืนก็ขึ้นมาได้เลยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ
ยังไม่ถึง
ที่ผมบอกตอนแรก
ยัง
ว่าสมัยก่อนเขาจะต้องขึ้นเป็นสองระลอกสอง
อันนี้แค่จุด อันนี้เฉย ไปอีก
สองกระทอกนะครับเพราะว่าอะไรครับ
โหทุบตกไปแล้ว
เพราะว่า
ไอ้ทูบอยู่ไหนวะ
มาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องลงรถแล้วก็ซื้อตั๋วใหม่นะครับผม
เออทูบนั่งเงียบเลยอ่ะ ไหนอยากซิ่งไง
แต่แต่แต่สมัยนี้นะครับ
เออ
แม่เนี่ย
คือขึ้นทีเดียวนะครับ
อายุสิบสามเข้าสิบสี่แต่ตัวมันเล็กเลยไม่ต้องเสีย
ถึงด้านบนเลยนะครับไม่ต้องซื้อตั๋วใหม่แล้วนะครับผมก็คือขึ้นยาวๆกันไปเลยครับ
ตัวสูงเมื่อไหร่นะ ถ้าสูงกว่า
จะได้นั่งนะครับแบบ
เออมันตัวสูงเมื่อไหร่นะมันเสียตังค์แน่
สบายๆนะครับ ไม่ต้องต่อรถกันใหม่นะครับ ไม่ต้องวุ่นวายนะครับ ผมเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับผมก็เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ
มันเดินกับเพื่อนมันนี่โอ้โหตัวตีด
ให้กับเรานะครับที่
อาศัยว่าตัวเองตัวเล็ก
เดินทางมานะครับ ผม
มันเลยได้เข้าฟรีตลอดเออ
ก็ถ้าใครที่ หิวนะครับ บอกเลยนะครับว่าด้านบนนะครับ ผมมีจุด จำหน่ายน้ำนะครับ แล้วก็ของกินเล็กๆน้อยๆอาทิเช่นมาม่าอย่างเงี้ยครับผม
ไอ้นายเป็นไงบ้างวะกรีดได้มั้ง นายกรีด
อยู่ข้างหลังนี่ของกรีดน่าดู
สมัยก่อนจะไม่มีนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีน้ำขึ้นไปนี่บอกว่าเหนื่อยนะครับ
<laughs>
แล้วก็ หิวน้ำนะครับ แต่สมัยนี้จะมีน้ำขายนะครับ เป็นจุดๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ
อันนี้ก็เหมือนบัตรกำลังขาไปแล้วครึ่งหนึ่งเก
ตอนนี้ก็จะใช้เวลาจากด้านล่างนะครับ จากที่ผม อ่า รอรถ
โอ้ข้างหน้าก็เต็มรถเลย
อ่าไม่ได้รอรถสิเดินเดินทางมาจากที่ผมถ่ายคลิปตอนแรกเลยนะครับ แล้วก็ณจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ แล้วก็ขึ้นรถมาตอนนี้ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีแล้วสิบแปดนาทีนะครับ อีกแป๊บเดียวครับ อีกไม่เกินสัก ไม่เกินสิบนาทีนะครับ บอกเลยว่าไม่เกินสิบนาทีก็จะถึงยอดเขากันแล้วนะครับ ซึ่งถ้ามากลางคืนจะดีอย่างหนึ่งนะครับ อากาศเย็นนะครับ วันที่ผมมาเนี่ยหมอก หมอกนะครับบริเวณใกล้จุด ด้านบนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าหนาแน่นกันเลยทีเดียวครับ มองไม่เห็นทางเลยครับพูดกันง่ายๆนะครับผมหมอกนี่แบบ ไม่เห็นทางเลยนะครับผม แต่ก็ไม่ต้องกลัวครับ ผู้ขับรถเขาเชี่ยวชาญครับ เขารู้ชินทางนะครับเชี่ยวชาญ
ไม่ถึงที่อ่ะ ก็เท่าเดิมแหละ
ทางนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้ก็เป็น ญาติพี่น้องนะครับ
เนี่ย
ที่เดินทางมาด้วยกันนะครับ
ใครใครคิดจะเดินเมื่อกี้อ่ะ
แล้วก็สังเกตดูนะครับ รถด้านหลังก็ตามขึ้นมากันเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้
ใครคิดจะเดิน
ก็จะเป็น ช่วงๆนะครับ บางช่วงรถขึ้นก็จะเยอะกว่าลงนะครับ บางช่วงรถลงก็จะเยอะกว่าขึ้นนะครับ มันก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ มันจะไม่เชิงว่ารถขึ้นเยอะกว่า รถลงเยอะกว่าไม่ใช่นะครับ มันจะสลับสับเปลี่ยนกัน เพราะว่าบางจังหวะคนมาพร้อมกันเยอะๆรถขึ้นก็ต้องเยอะกว่านะครับ
ลดลงเยอะ
บางช่วงนะครับ
ไปรับคนไง
ช่วงที่คนขึ้นไปเยอะนะครับ
เออ
ก็ยังไม่ได้ลงถูกต้องไหมครับผมรถลงก็ยังไม่ค่อยมีลงนะครับ มันก็จะสลับกันไป แต่ช่วงไหนที่คนขึ้นไปเยอะๆแล้วนะครับ อ่า แล้วก็คนลงมาพร้อมๆกันรถลงก็ต้องเยอะกว่ารถขึ้นนะครับ
เออนั่งรถยังไม่ถึงเลย
เพราะว่ามันก็จะเป็นช่วงไปนะครับผมประมาณนี้นะครับ อย่างช่วงเช้ามืดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนั่งรถไปลองบน
คนยังอาจจะเดินทางมาไม่ถึงนะครับ คนที่ขึ้นตั้งแต่กลางคืนต้องการลงและ
เราเราขึ้นลงแล้วตึกยังเดินไม่ถึงเลย
รถลงก็จะเยอะกว่าการรถขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็อันนี้ก็
โอ้ย
ถ้าท่านดูนะครับ อาจจะ
หมอกเริ่มมาแล้ว
มองว่าเอ๊ะ นั่งรถขึ้นเขาคิชฌกูฏเขาว่าน่ากลัวหวาดเสียวกันอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมไม่เห็นน่ากลัวเลยเอาจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้
มากลางคืนจะไม่ค่อยเห็นวิวทิวทัศน์ก็จะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
หมอกหมอกหรือขี้ฝุ่นเลย
แต่ถ้าเป็นกลางวันนะครับบอกเลยครับว่า
มองหรือควันรถ
เออ
จะดูน่าหวาดเสียวกว่านี้ครับผม แล้วก็น่ากลัวกว่านี้มากครับผมนะครับ แต่กลางคืนก็จะดีไปอย่างหนึ่งครับ แบบนี้แหละครับ ผมก็จะไม่ค่อยเห็นวิวทิวทัศน์ข้างๆเท่าไหร่นะครับก็จะไม่ค่อยน่ากลัวนะครับผม
ที่ที่เก่าเวลาเดิมเพลง เพลง
สังเกตดูได้อย่างหนึ่งครับ ตอนนี้
ลงแล้ว
หมอกจะลงค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม เริ่มเห็นหมอกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงยอดเขาด้านบนก็จะเห็นเยอะกว่านี้เห็นไหมครับ สังเกตดูแสงรถนะครับ ที่ส่อง มานะครับ จะจะเป็นเห็นหมอกกันเลยนะครับ ผมตอนนี้จะเริ่มเห็นหมอกหนานะครับ
เออ
เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม
เดินรถเราแรงได้ฮอดเกียร์เลย
เนี่ยครับ บางที่บางจังหวะนะครับอ่ากล้องที่ผมถ่ายก็คือว่าอาจจะเห็นปกตินะเพราะกล้องเนี่ยมันมันเห็นอยู่แล้วแหละมันมีความสามารถของมัน แต่ว่าถ้าตาเราเนี่ย ตอนที่ผมนั่งรถเนี่ยอ่าหมอกนี่แบบว่าเต็มเลยครับผมแทบจะมองทางไม่เห็นเลยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผมสังเกตดูถ้าสังเกตดูไฟรถนะครับ จะเห็นหมอกเลยนะครับ ผมเห็นหมอกแบบชัดๆเลยนะครับผม นะครับรถก็จะเริ่มลงขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับรถขาลงนะครับ จะอยู่ด้านในนะครับด้านในโค้งรถขาขึ้นจะอยู่ด้านนอกโค้งนะครับผม นะครับ ก็จะ
โหหมอก
อ่า
น่าจะหมอกแล้ว
ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับหมอกหมอกเยอะแล้วครับ
รู้สึกเย็นแล้วเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้หมอกเยอะมากเลยครับครับผม
พี่ไม่ได้เอาเสื้อหนาวมาด้วยโอ้โห
เราก็ พาทุกท่านนะครับมา รับชมบรรยากาศนะครับผม ที่ผมได้เดินทางมาที่ เขาคิชฌกูฏนะครับ และตอนนี้ผมกำลังพาทุกท่านนะครับ ขึ้นรถ มาเพื่อชมบรรยากาศ มากราบนมัสการด้านบนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อเนื่องนะครับ เดินจากด้านล่างนะครับ ผมตรงจุดจอดรถขึ้นไปบนยอดเขาคิชฌกูฏเดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อเนื่องนะครับเดี๋ยว
โห น่าจะหมอกแล้วเนี่ย
คลิปนี้ผมขอจบตรงลานจอดรถก่อนแล้วกันนะครับ
เย็นแล้วอะ
เพราะว่าค่อนข้างจะนานแล้วนะครับยี่สิบกว่านาทีนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับผมแต่เหลืออีกเวลาประมาณอีกสัก
โหเบรกอย่างนี้นะว่าเสี่ยวกันวะ
เออ
ดูเดี๋ยวเบรกค้างอยู่อย่างเงี้ย
สามนาทีห้านาทีเห็นไหมครับ ช่วงนี้นะครับ จริงๆผมบอกเลยนะครับ ช่วงนี้ทางชันนะครับ
นี่ไงเดินเดิน
แต่ว่า อ่าเรา
เดินเดิน
เราเรามากลางคืนนะครับ มันจะมองเหมือนไม่ค่อยชัน แต่ถ้ากลางวันเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับทางจะ
เดินมาแล้วไม่โบกรถกลางทางไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้
ชันมากเลยนะครับผมตรงเนี้ยที่ผมกำลัง ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ทางจะชันนะครับ บอกเลยนะครับผมทางจะชันมากนะครับ
เหมือนเหมือนฝนจะตกปล่อยๆโดนหน้าพี่แล้วเนี่ย
เออโดนพ่นเลยเนี่ย
รถนี่ต้องค่อยๆ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ผมจอดไม่ได้นะครับผม
จะน้ำลายทูบอ่ะ
จอดก็
น้ำลายทูบ
ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ แต่ว่า เขาก็จะมีระบบ safety นะครับ ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเขาจะมีช่วงระยะในการขับ
แหมแล้วมันไม่เตี้ยวไม่เตี้ยวเลย
แล้วก็ไม่ได้ขับเร็วมากนะครับ
ความกวาวความกวาว
แต่จะประคองตัวนะครับ ผมให้ไปเรื่อยๆนะครับผม ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงยอดตรงตรง จอดรถด้านบนแล้วนะครับ ผมใกล้แล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณสักสองสามนาทีครับผมก็จะถึงแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะครับผม วันนี้ที่ผมเดินทางมาเนี่ย คนค่อนข้างจะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดินทางมาคืนวันศุกร์นะครับ คืนวันศุกร์ ช่วงเขาเรียกว่าเข้าเช้าวันเสาร์เที่ยงคืนแล้วนะครับ
โอ้ยหนาวแล้ววะ
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
เออพี่ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ยุงล้าง
ตอนที่ผมกำลังนั่งรถอยู่นี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเวลาประมาณสักตีหนึ่งตีสองนะครับ
ยังพอได้อยู่นะ แต่ขึ้นมาหนาวอะ
ผมประมาณสังเกตไหมครับ หมอกเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ หมอกค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ผมตอนนี้ เนี่ยครับผม ใครที่กำลังจะเดินทางมานะครับ ก็เดินทางกันมาได้เลยนะครับ ถึงวันที่เก้าเมษายนเลยนะครับปีนี้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ ผมเกือบจะถึงสงกรานต์เลยนะครับ ก็เดินทางกันมากราบนมัสการนะครับ
อืม
ขอพรได้นะครับผมปีเดียวอ่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับผม
ประเด็นขึ้นหน้าวะสิ
อ๋อ
กราบนมัสการ บนยอดเขาคิชฌกูฏนะครับผมแล้วก็ พอเราเดินทางมาแล้วนะครับ เราก็มา ท่องเที่ยวนะครับ ที่จันทบุรีระยองอะไรได้อีกเพิ่มเติม หรือจะเป็นทางชลบุรีก็ได้นะครับผมหมอกนะครับหมอกหนามากเลยนะครับผม นะครับ ที่ผมมาก็มากับญาติพี่น้องประมาณ สิบคนนะครับสิบคนนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึงด้านบนแล้วนะครับผม อีกนิดเดียวครับ อีกประมาณสองนาทีครับ ประมาณสองนาทีนะครับก็ถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้อ่าก็ เห็นไหมครับ สังเกตดูหมอกหนามากเลยนะครับ เนี่ย
โหมองไม่เห็นเลยวะ
ขนาดตรงนี้นะครับ กล้อง
จริงมืดตื้อเลย
กล้องยังจับหมอกได้เยอะมากแต่ถ้า
บอกหนาวนะ
เออ
แต่ถ้านั่งบนรถนะครับ นั่งบนรถนี่ แทบไม่เห็นทางเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ กล้องนี้จะจะจะเรียกว่า จะเห็นมันเห็น บรรยากาศเห็นถนนหนทางดีกว่าเยอะเลยครับ แต่ถ้าตาคนก็อาจจะไม่ดีเท่ากล้องนะครับผม จริงๆแล้วตรงเนี้ยหมอกเรียกว่าหนามากๆเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ
เกาะใบไม้ลวกมา
หมอกเยอะมากเลยครับผม ก็มากันได้นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับ
เดี๋ยวจะมาก็จะเป็นฝน
ค่ารถสองร้อยนะครับจากด้านล่างนะครับตรงจุดวัดพวงนะครับแล้วก็เข้าอุทยานแห่งชาติอีกสี่สิบบาทนะครับเด็กไม่เสียนะครับผมเด็กไม่เสียนะครับ
โอ้ โหดู
ตอนนี้นะครับ ก็ใกล้ถึงนะครับ จุดจอดรถด้านบนนะครับอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับสองนาทีเท่านั้นนะครับก็จะถึงแล้วนะครับผม เพราะว่าเนี่ยครับเห็นไฟไหมครับเห็นไฟด้านบนนะครับทางด้านขวาแวบๆเมื่อกี้ครับนั่นแหละครับถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วยู
นี่ครับถึงแล้วครับ ถึง อ่าด้านบนเขา
โอ้โห
คิชฌกูฏแล้วนะครับตรงจุดจอดรถนะครับแล้วเดี๋ยวรถก็จะวนจอดนะครับให้เราลงนะครับตรงด้านซ้ายมื้อนะครับ
โอ้โห วู
ก็พาทุกท่านนะครับขึ้นมาบนยอดเขาคิชฌกูฏสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้นะครับสังเกตดูนะครับคนค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่ขนาดตอนกลางคืนนะครับแล้วรถอ่าแล้วคนก็เริ่มจะทยอยลงกันแล้วนะครับเพราะเขาขึ้นมากันตั้งแต่ช่วงเย็นๆแล้วนะครับผมเนี่ยครับเห็นไหมครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอจบ อาจจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินขึ้นไปกราบนมัสการขอพรบนยอดเขาคิชฌกูฏอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอลงรถก่อนนะครับผมนี่ครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่จะเดินทางมาก็อย่าลืมนะครับเปิดถึงวันที่เก้า
ใช่ ลงได้ นาย นายมันไหม
เมษายนนะครับผมนี่นะครับ
ฮะ
อ่าโอเคครับผมขอลงรถก่อนนะครับผมยังไงเดี๋ยวเราไป เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปหน้านะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมดเลย
แหม แซวไอ้ทุ่มไอ้ทุ่มเงียบเชียมันเงียบทั้งคันรถได้ยิน ไม่ได้ยินเสียงใครเลย